กลับมาอยู่กันใน map Dummies vs Noobs เป็นเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ผมจะเล่นสายที่มีคนขอให้เล่นเยอะพอสมควรนะ นั่นก็คือสาย recon นั่นเอง ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะฮะว่าสาย recon เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสายที่ผมค่อนข้างชอบมากที่สุดแล้วในเกมนี้นะ โดยความสามารถของสายนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นสายที่เกิดมาพร้อมกับปืน sniper ที่ยิงค่อนข้างช้าแต่ว่า damage เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากๆ โดยหน้าที่หลักๆของสายนี้เลยนะฮะก็คือการจัดการศัตรูที่มันอันตรายให้เพื่อนแนวหน้าเล่นได้ง่ายขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเล่นง่ายๆนะครับก็คือเป็นสายแบบปิดทองหลังพระนั่นแหละเพราะว่าเพื่อนเราจะแทบไม่สังเกตเลยนะเวลาที่เรายิงเนี่ยแล้วก็นอกจากปืน sniper ที่เป็นจุดเด่นของสายนี้แล้วนะฮะสายนี้ยังมีความสามารถพิเศษที่จะทำให้ noob ที่พยายามยิงเราเนี่ยมีความแม่นยำลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และนอกจากนั้นเรายังสามารถ reload ปืนได้ไวกว่าสายอื่นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นสายที่ค่อนข้างโหดมากๆในระยะไกลโอเคเป็นว่าการเล่นในวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้เป็นการเล่นแบบพิเศษกว่าเดิมนิดหน่อยนะก็คืออันนี้ผมก็เล่นกันแค่ในเซิร์ฟวีกันประมาณสามคนนะซึ่งก็เล่นในโหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะเพราะมันมีแค่สามคนเองก็มาดูกันนะฮะว่า Recon กับ Specialist แล้วก็ Assault อย่างละตัวจะสามารถรอดจากสถานการณ์นี้ได้ไหมนะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในด่านชายหาดนะซึ่งผมก็จะมาอยู่แถวๆนี้ละกันเพราะมันปลอดภัยดีแล้วผมก็จะวาง teleporter ไว้ข้างหลังด้วยเผื่อว่า จะมีกรณีแบบฉุกเฉินที่ต้องหนีอ่ะก็สามารถไปได้เลยหรือว่าถ้าเกิดแพลตฟอร์มเกิดแถวนี้แล้วก็สามารถมานั่งยิงได้อะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยว teleporter อีกอันหนึ่งผมจะวางแถวๆนู้นเลยนะเป็นแบบมุมยิงสองมุมอะไรประมาณนั้นเอาละมาละ ยิงเข้าหัวไม่ไม่โดนโอเคโดนแล้วก็ตรงนี้ โอ้ไม่โดนมันค่อนข้างจะเล็งยากนะในมือถืออะเวลาอยู่ระยะไกลแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็แค่ไม่โดนหัวเฉยๆอะ โอ้ยไม่โดน โอเคโดนโดนโดนนี่คือหน้าที่หลักของ recon นะก็คือการนั่งไล่ล่าบอสก็คือเนี่ยบอสมันจะแบบ ยิงเราไม่ค่อยได้นะเพราะเราอยู่ไกลอ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนิดนึงมันจะตายแล้ว มานี่มานี่โอเคเรียบร้อยโคตร easy ตอนนี้เรามียี่สิบ point นะเดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดปืนเล็กน้อย โอ้มีการให้โหวตด้วยผมจะโหวตเป็นตัวของแทงลี่ทุบแล้วกันนะก็คือเป็นแบบทหารอึดขึ้นสองเท่าไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะโอเคซึ่งตอนนี้ผมจะอัพเกียร์ snipe ของผมนะให้กลายเป็นปืนเลเซอร์อันนี้นะซึ่งมันเป็นปืนที่ค่อนข้าง โอ พี สุดๆแล้วนะสำหรับเออสาย recon เอาละมา killer อ้าวไม่โดน <laughs> ว้าวเฉยโอเคมี เอ พี ยู ลงมานะยิง เอ พี ยู ก่อนต้องชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะถึงจะแรงๆ ปึ๊บ พันสองโคตรแรงเรียบร้อยตายละ แล้วก็ทหารราบไปซะ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรไม่เอ่ย เป่านกหวีดหน่อย ออกมาหาเราหน่อยทหารราบทั้งหลาย เรารออยู่นี่ เล็งปืนตั้งไว้ตั้งรอไว้ แล้วก็เรียบร้อยสวยงามแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ปึ๊บเรียบร้อย โอเคเรียบร้อย teleporter ไปแล้วเหลือแค่ป้อม รอไปเรื่อยๆต้องแบบใช้เวลาหน่อยมันยิงนานมากอะ โอ้โหไม่ไม่พังอีกวะเนี่ยนี่มันสมกับเป็นแบบว่า game mode แทงลี่ทูบ เฮ้ยนี่เลือดกี่พันวะเนี่ย เฮ้ยไม่พังโอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้โหอึดมากหมด wave แล้ว wave สี่ได้มาตั้งยี่สิบ point เนี่ยโคตรคุ้มเดี๋ยวผมจะอัพเป็น jetpack แล้วกันนะเพราะว่า recon เลยเนี่ย ค่อนข้างจะต้องการการเคลื่อนไหวที่เร็วขึ้นนะ teleporter วางแถวๆนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นะ sabotager จะแบบไม่น่าจะเล็ง teleporter ตรงนี้นะตอนนี้เรามี teleporter สองฝั่งเรียบร้อยแล้ว gunner อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เห็นแสง gunner อยู่ เอา gunner โอเคสองร้อย damage gunner มีเลือดสี่ร้อยนะโดนอีกนัดหนึ่งเอาก็น่าจะตายแล้วแต่ว่ามันไม่โดน แล้วก็ตรงนี้ เอาเมื่อกี้ผมจัดการตัวอะไรไปวะน่ะนั่น sniper ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ chiller ตรงนี้มี chiller ระวังนะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยเกือบตาย แล้วก็หมด wave ค่อนข้าง easy นะคืออันนี้เป็นแบบ wave ห้าแล้วก็เลเวลเฉลี่ยของแต่ละคนเนี่ยสามสิบทั้งนั้นเลยนะมันก็เลยอาจจะดูแบบค่อนข้าง easy หน่อยแต่ว่าตาต่อมาเนี่ยเราเจองานหนักแล้วเราเจอตัวของเฮอร์เมสนะ มาแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียง เล็งหัวแม่นๆลากหัวคมๆเรียบร้อยตอนนี้ผมกำลังรอบอสเฮอร์เมสมาอยู่นะถ้าเกิดจัดการเฮอร์เมสได้ทุกอย่างก็จะง่ายได้ แต่ถ้าเกิดผมจัดการไม่ได้ก็เสียชื่อ recon หมดนะ recon เป็นสายที่แบบเหมาะกับไอ้เรื่องนี้อยู่แล้วอะ ไหวไหมนั่นอะ โอเคไหวอยู่เฮอร์เมสมาละ อยู่ไหนเอ่ย มาละใต้ใต้ล่างนี้ใช่ไหม โอเคสวย โอเคพังหนึ่งแล้วก็ชาร์จ โอ้ไม่โดน เฮ้ย missile เล็ง มันไม่หันมา โอเคเรียบร้อยเกาะแตก แล้วก็ได้เวลาลูดเพื่อนเราลุมลูดเรียบร้อย เราค่อนข้างยิงเบานะแต่ว่าเพื่อนเราแบบ ดี พี เอส เยอะมากเรียบร้อยเรา last shot <laughs> อู้มีให้โหวตอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดดีที่สุดนะคงจะต้องเป็น Speedy Soldier แหละเพราะ wave เนี้ยมีทั้งรถถังมีทั้งแพลตฟอร์มเลยนะถ้าเกิดมัน double เนี่ย อาจจะไม่รอดนะ โอ้แย่แล้วเพื่อนเราโหวตโค Cloaker ไม่นะ เดี๋ยวเวลาตาย Cloaker อยู่นี่หนึ่งตัว เราต้องเป็น the แบกกันละเพราะว่าเรายิงไกลที่สุดแล้วเรามีความสามารถในการจัดการ Cloaker ที่สูงมาก อยู่เนี่ยเรียบร้อย ตรงนี้อีกระวังนะเพื่อน เอาไม่โดน เรียบร้อย หนึ่งตัว ผมว่าเพื่อนเราไม่น่ารอดนะ นั่นไง <laughs> ไม่รอด เรียบร้อย หมดแล้วก็เหลือตรงนู้น โอ้โหเพื่อนอะไรวะน่ะนั่นมัน skill ของปืน assault ใช่ไหมน่ะโอ้โหยิงโคตรโคตรเยอะเลย แต่แล้วก็เยอะไม่แพ้กันหรอก เรียบร้อย จัดการแบบ easy <laughs> เพื่อนเรานอนตายทั้งเกมเลยอะเราช่วยไม่ได้จริงๆเอามาให้โหวตอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่มันดวงอะไรวะเนี่ยทำไมมันแบบมันให้โหวตบ่อยจัง คลิปมันดูน่าเบื่อเนาะ <laughs> พอผมดูไปดูมาเนี่ยมันโหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะแล้วแบบมีกันแค่สามคนก็จริงแต่เวลเนี่ยเฉลี่ยกันสามสิบเวลเลยนะมันดูค่อนข้างน่าเบื่อจัดๆเลยอะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดแบบผมไปเล่นโหมดร้อยแล้วตายเนี่ยคลิปมันจะน่าเบื่อไหมนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ตายตลอดเลยนะไม่เคยจะชนะเลยอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ ขอสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะแบบว่า ชนะสักคลิปหนึ่งอะ โอเคยิงเข้าไป แล้วก็ Cloaker เรียบร้อย Cloaker ทำไมวิ่งช้าจังข้างหลัง gunner ผมต้องจัดการ gunner ก่อน โอเคสวยแล้วก็ต้องจัดการ grenadier เอาไม่โดน engineer อย่าคิดว่าจะหนีรอดแพลตฟอร์ม เราต้องยิงเข้าตรงใต้ท้องมันนะถ้าเกิดเป็นปืนแบบเนี้ยต้องชาร์จแรงๆเลยแล้วก็ยิงเข้าไปอย่ายิงตรงอื่นนะไม่งั้นมันจะไม่เข้าโอเคเรียบร้อยเพื่อเรามีไอ้ shockwave device อยู่ เรียกได้ว่าแต้มแม่งโคตรเฟ้ออะเพราะว่าอีเวนต์มันเกิดรัวมากเลยนะ <laughs> คือโอ้โหอะไรวะน่ะ skill โคตรโกง เรียบร้อยเพื่อเรายิงให้แล้วมันก็เลยค่อนข้างบาง แล้วก็ตรงนี้เราต้องยิงหลังรถถังนะ หันหลังมาหน่อยครับรถถัง เรียบร้อยแตกหนึ่ง แล้วก็อีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยแตกสองแล้วก็ตรงนี้ Jetpacker เรียบร้อยหมดแล้วก็ตรงนี้อะไรไม่รู้จัดการไปแล้ว เหลือข้างล่างเพื่อนเราตายอีกแล้ว ผมนั่งรอสปาร์ต้าแล้ว โอเคอยู่นี่ ไปแล้วบ๊ายบาย เอาไม่สนใจผมแล้วเหรอ พี่ เอาพี่แกค้างไปเลย <laughs> อะไร เดี๋ยวทำไมพี่แกไม่โหดแล้ววะ ยิงเข้าไปเรียบร้อย อะไร <laughs> อะไรนี่คือสปาร์ต้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมไม่เคยผมไม่เคยรู้จักมันมาก่อนทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ โอเค wave ที่สิบ wave สุดท้ายในโหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่าบอสจะตึงไหมนะ เออบอสไม่ค่อยโหดนะในตาเนี้ยมีแต่บอสที่แพ้ทาง recon ทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้โห sniper มันหลบหลบดีมาก เอาเป็นว่าจัดการบอสก่อน แป๊บหนึ่ง เอาไม่โดน เรียบร้อยโคตรแรงแล้วก็จัดการโดนบนหัวมัน โอเคแล้วก็ตายแล้ว <laughs> เพื่อนเราเข้าไปลุมมันเละเลยอะ มานี่เด โอเคโดนหนึ่งแล้วก็โดนสอง โดนสามโอเคสวยหมดละ เหลือแค่ไทเดนเป็นบอสตัวสุดท้ายนะ บอสมาอีกรอบหนึ่งบอสอยู่ข้างล่างเลยเอาเป็นว่าจัดการนี่ก่อน โอ้ยทำไมมันไม่โดนเนี่ย เอาเอาเอาพี่เป็นไร <laughs> จู่ๆพี่แกก็ spin right round โอเคไทเดนมา มันน่าจะดึงผมไม่โดนนะ เพราะว่าผมอยู่ไกลแล้วก็ขยับไปมาเนี่ย โอเค เรียบร้อยหนึ่ง หนึ่งนัดโดน แล้วก็รอก่อน สองนัด เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ไปไวมาก โดนสองคนนี้ลุมยิง แล้วก็โดนผมสอยอีกจากระยะไกล อ้าวเรียบร้อยจบเกม <laughs> โอเคก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นเอ่อ class recon ในวันนี้นะ เรียกได้ว่าโคตรของโคตรจะ easy เลยเพราะว่าเล่นในโหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลเฉลี่ยของทั้งเซิร์ฟเนี่ยประมาณ สามสิบ เวลเลยนะ ก็เป็นสายที่โกงมากๆนะสำหรับผมเนี่ยสำหรับสาย recon แต่ข้อเสียเดียวของมันก็คือระยะประชิดนั่นแหละ ก็คือแบบมันทำอะไรไม่ค่อยได้ในระยะประชิดสำหรับตัวของ recon นะ แต่โดยรวมมันก็โหดแหละ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะเป็นการชนะครั้งแรกเลยของช่องเรา ตั้งแต่ที่ทำซีรีส์นี้มาโอเคเป็นว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย